กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งกลับมาเตะกันอีกครั้งนะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลของเรามีคิวเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน จากการคุมทีมของโรเบโต ดาชาบี้ซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตตัวเต็งคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายพรีเมียร์ลีกนะครับเหลืออีก10เกมเท่านั้นเองนะฮะ เราเริ่มต้นด้วยการเจองานหนักเจอกับไบรตัน เป็นทีมที่ลุ้นไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูรายละเอียดสภาพความพร้อม รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามแล้วก็บทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆจากแอดมินนะครับส่วนแฟนๆหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับ พวกท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมคู่นี้นะครับเชิญร่วมสนุกด้วยการวิเคราะห์ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่โปรแกรมกันก่อนนะฮะ โปรแกรมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัปดาห์นี้นะครับ คู่ที่น่าจับตามองก็คือ คู่ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยเล่นช่วงหัวค่ำโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันถ้าหากชนะในเกมนี้ก็จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับส่วนคู่ดึกนะครับเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลย แฟนๆต่างรอคอยนะฮะนั่นก็คือ แมนเชสเตอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอล โดยอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงนะครับแมนเชสเตอร์ อยู่อันดับที่3ฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในอันดับตารางคะแนนนะครับอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใครจะเป็น ผู้นำหลังจากจบสัปดาห์นี้ต้องลุ้นกันหนักเลยนะครับ นี่คือโปรแกรม ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับให้ได้ลุ้นกันในสัปดาห์นี้นะครับต่อมาเรามาดูตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับก็ยังเป็นอาร์เซนอลที่นำเป็นจ่าฝูงแข่งไป28เกมมี64แต้ม อันดับที่2ลิเวอร์พูลนะครับแข่งไป28เกมเท่ากันก็มี64แต้ม เราเป็นรองอาร์เซนอลเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ เยอะเท่าไหร่นะครับโดยอาร์เซนอลบวกไป46ลิเวอร์พูลบวก39นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ทุกลูกทุกเม็ดที่ลิเวอร์พูลยิงได้มีความสำคัญนะครับ อันดับที่3ก็ยังคงเป็นแมนซิตี้นะครับแข่งไป28เกมมี63แต้ม บี้กันมันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มบนของตารางนะครับส่วนอันดับที่4เป็นแอสตันวิลล่าแข่งไป29เกมมี56แต้มนะครับอันดับที่5ท็อตแนมสเปอร์แข่งไป28เกมมี53แต้ม เรามาดูโซนท้ายตารางกันหน่อยนะครับอันดับที่17ลูตันทาวน์แข่งไป29เกมมี22แต้ม อันดับที่18นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งไป29เกมมี21แต้มอันดับที่18เบอร์ลี่แข่งไป29เกมมีแค่17แต้มและ อันดับสุดท้าย อันดับที่20เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไป28เกมมี14แต้มนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ การลุ้นหนีการตกชั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าจะไม่รอดนะครับเพราะมีเพียงแค่14 แต้มเท่านั้นเองนะครับยิงได้น้อยนะครับฤดูกาลนี้เสียไปถึง50 ลูกกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดในการลุ้นแชมป์นะครับ ต่อไปเราไปดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ระหว่างลิเวอร์พูลและก็ไบรตันนะครับ จะย้อนไป 6 นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ โดยลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังคงทำได้ดีกว่านะฮะ โดยเมื่อฤดูกาล นี้นะฮะนัดแรกเราไปเยือนก็เสมอไบรตันอย่างหวุดหวิดไป2-2นะครับ แล้วก็ ฤดูกาลที่แล้วเป็นศึกเอฟเอคัพ เราแพ้กับไบรตันไป 2-1 นะครับ แล้วก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วปี 2022-23 ไบรตันถล่มเอาชนะเราไป 3-0 นะครับแต่กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์เราเสมอกันกับไบรตันไป 3-3 นะครับแล้วฤดูกาลรองลงไปนะฮะ ลิเวอร์พูลบุกมาเยือนก็ชนะได้ 2-0 นะครับแล้วก็เล่นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลก็เสมอกับไบรตันไป 2-2 ปี 2021-2022 นะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับ ไบรตันเจอกับลิเวอร์พูลทีไรเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่งาน ง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างสถิติสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเรามาชมสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ ลิเวอร์พูลและไบรตันเริ่มที่เจ้าบ้านกันก่อนนะฮะลิเวอร์พูลของเรา นักเตะก็ยังมีคง หน้าเดิมๆที่ได้รับบาดเจ็บนะครับมีเจอมาติปไม่พร้อมดิโก้โจตันไม่พร้อม เทนอเล็กซานเดอร์โนไม่มีแน่ๆนะครับอลิซงเบเกอร์ก็น่าจะพักต่ออีก3สัปดาห์นะครับสเตฟานบาซิติกก็ไม่มีนะครับติโอโกอาคานาร่าไม่มีแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่ต้องลุ้นนะครับนั่นก็คือเคอร์ติสโจนแล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ใน2รายนี้แหล่งข่าวจากลิเวอร์พูลก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าน่าจะมีโอกาสมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับส่วนโรเบอร์สันนั้น ได้ข่าวมาว่าไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะพร้อมนะครับ ส่วนใน list รายอื่นๆนะครับก็คือทีมนิวของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ได้กล่าวไปนะครับต้องลุ้นเคอร์ติสโจนนะครับ แล้วก็แอนดี้โรเบอร์สันจากการบาดเจ็บส่วนเทนโจต้าไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็แอนดี้โรเบอร์สัน ก็ต้องตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดนะครับ ก็คงไม่อยากเสี่ยงนะครับถ้าโรเบอร์สันไม่ลงเล่นน่าจะ โยกโจโกเมสไปยืนเป็นฟูลแบ็กซ้ายต่อไปนะครับหรือไม่อาจจะ ส่งคอสตันสมิคัสลงเล่นเป็นตัวจริงก็มีโอกาสนะครับ นี่คือสภาพทีมลิเวอร์พูลนะครับ ยังคง อยู่ในสถานการณ์นักเตะบาดเจ็บแต่ก็ค่อยๆคลี่คลายลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าจะกลับมาก็คืออิบรามาโกนาเต้นะครับน่าจะกลับมาแล้วนะครับหลังจากมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับ โรเบโตดาชาบี้นะครับกุนซือไบรตันจะขาดแน่นอนก็คือ คารุโอมิโตมะนะครับไม่มีแล้วก็ชอริมาร์ตนะครับแล้วก็ ทางฝั่งนักเตะที่มีชื่อว่าแจ็ค ฮิลซิวูดนะครับไม่มี3คนนี้แน่ๆนะครับคือตัวหนักๆก็คือ2คนมิโตมะแล้วก็ชอริมาร์ตนะครับเป็นตัวหลัก ส่วนอีกคน หนึ่งขอไปส่วนอีก2คนที่ต้องลุ้นก็คือเจ้าเปรโดนะครับแล้วก็เจมส์มิลเนอร์อดีตนักเตะเก่าลิเวอร์พูลนะครับต้องลุ้น ทีมนิวนะครับที่ได้กล่าวไปก็คือ มิโตมะนะฮะแล้วก็ชอริมาร์ตและแจ็ค ฮิลเชวูดนะครับคงไม่พร้อมลงเล่นในเกมเจอกับลิเวอร์พูลต้องไปลุ้นเอาเจ้าเปรโดแล้วก็เจมส์มิลเนอร์ น่าจะกลับมาฟิตนะครับแล้วก็ อาจจะได้เป็นตัวเลือกนะครับในเกมเจอลิเวอร์พูลนะครับฉะนั้นเกมนี้เจมส์มิลเนอร์จะได้กลับมาเยือนถิ่นเก่าแอนฟิลด์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออดัมลาลาน่านะครับก็จะได้กลับมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์เก่าของเขาทั้งสองคนนะครับนี่คือสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ต่อมาเรามาชม คาดการณ์ line up และ 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะฮะ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเจอร์เก้นคล็อปนะฮะก็จะมาระบบเดิม ภายใต้ระบบ 4-3-3 เช่นเคยนะครับ ผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นเควินเคลเฮอร์ลงเล่นต่อเนื่องเลยนะฮะเนื่องจากอลิสันเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มเติมพักอีก3สัปดาห์นะครับประมาณเดือนหนึ่งส่วน ฟูลแบ็กซ้ายเนี่ย อาจจะเป็นโจโกเมสที่จะได้ออกสตาร์ทก่อนเขาตัดจะมีการ์ดนะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยบอสชื่นชอบโจโกเมสมากนะครับ และล่าสุดก็ไปติดทีมชาติอังกฤษแล้ว ส่วนเซนเตอร์นะครับน่าจะใช้เวอร์กิลฟันไดจับคู่กับอิบไรมาโกนาเต้นะครับ โดยโกนาเต้หายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับส่วน ฟูลแบ็กขวายังไม่มีเทรนส์ก็น่าจะเป็นคอนเนอร์บลัสลีย์เช่นเคยนะครับกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีท่านนำทีมชาติไอร์แลนด์เหนือแล้วก็ ลิเวอร์พูลนะครับมีประตูให้กับทีมชาติได้แล้วนะครับช่วงไปเล่นกับทีมชาตินะครับจะได้ลงยืนเป็น 11 คนแรก ก็ยังไม่ที่ตรงกลางนะครับน่าสนใจจริงๆหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ โดยจับแม็กอลิสเตอร์กับเอนโดลงเล่นพร้อมกันและทีมมีผลงานที่ดีนะครับ กองกลาง3คนน่าจะยึดชุดนี้นะครับก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยืนทางออกไปทางด้านซ้ายตรงกลางก็จะเป็นวอตโตรุเอนโดที่คอยตัดเกมและปัดกวาดหน้าแผง back four ส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะใช้ความฟิต ของโดมินิกซอบอสไลวิ่งไล่บีบพื้นที่ไล่บีบ pressing นะครับในแดนกลาง กองกลาง3คนน่าจะเป็น3คนนี้นะครับ ส่วนคนที่อาจจะมีสอดแทรกได้ก็อย่างเช่นฮาวิเอเลียตนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของไรอันสกาเฟนแบกนะครับก็หายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น3คนนี้แหละนะครับโอกาสที่จะลงเล่นมากกว่านะครับขยับมาที่แดนหน้านะครับแนวรุก3คน ก็ค่อนข้างพร้อมนะฮะ เริ่มต้นที่ตำแหน่ง ปีกซ้ายนี่เป็นของลุยส์ ดิอาซกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะฮะ มีประตูให้กับทีมชาติโคลอมเบียล่าสุดด้วยนะครับดาร์วิน นูเยสน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับตอนนี้ นูเยสแสดงเห็นว่าเขาเป็นตัวหลักที่ลิเวอร์พูลขาดไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งน่าจะเป็นหมงโมซาร่านะครับโดยไม่มีโปรแกรมเล่นให้กับทีมชาติอยู่ที่ แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ซ้อมนะครับเรียกความฟิตน่าจะมีความฟิตที่เต็มร้อยพร้อมจะไล่ล่าแชมป์กับลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลืออยู่กับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ฉะนั้นแนวรุก3คนก็จะเป็นดีอาร์ตนูเนสแล้วก็ ซาร่านะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่มีฟอร์มที่ดีกับนามทีมชาตินั่นก็คือโคดี้กัปโปนะฮะก็ยังเป็น choice ตัวเลือกได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง ดิโกโจต้านะครับที่ตอนนี้ซ้อมกับลูกบอลได้แล้วนะครับเหลือแค่สภาพความฟิตเท่านั้นเองนะครับ ก็สถานการณ์ก็คล้ายๆก็ค่อยๆคลี่คลายมากขึ้นนะครับ เราก็ยังมาดูฝั่งผู้มาเยือนกันหน่อยโรเบโตดาชาบี้นะครับวันนี้วัดกึ๋นกับเจเกนคล็อปอีกแล้วนะฮะจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับวันนี้ก็แน่นอนนะครับ ใช้ทางฝั่งของบาสแฟกาบรูเกนส์นะครับ ยืนเป็นมือหนึ่งแล้วก็กองหลัง4คนขวาสุดเป็นทาริกแรมตีนะฮะเซนเตอร์ใช้ทางฝั่งของ ฟันเฮลเก้นะครับจับคู่กับทางด้านของลูอิสดังนะฮะ ซ้ายสุดเลยก็จะเป็น ทางด้านของเปอร์วิสเอสตูปิยานนะฮะ ส่วนตัวรับ2คนนะฮะ ใช้ทางด้านของปาสกาลกอตนะครับจับคู่กับบิลลี่กิลมอร์นะครับ ส่วนแนวรุกนะฮะ ขวาสุดเลยก็จะเป็นไซมอนส์ อาดินกราวนะครับ เป็นยืนเป็นปีกขวานะครับ ส่วนกองกลางตัวลุกนะครับก็จะเป็นฟาคุนโดโบนันนอตเต้นะครับส่วนปีกซ้ายก็เป็นอันซูฟตินะครับที่ยืมมาจากบาซ่านะครับแล้วก็หน้าเป้านี่ก็จะเป็นดานิเอลเวลเบกนะฮะส่วนทางด้านของอดัมลาลาน่าและก็เจมส์บินเนอร์นะครับน่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับนี่คือการกลางของไบรตันของกุนซือดาชบี้ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ ต่อมาเรามาชมบทวิเคราะห์คู่นี้กันหน่อยนะครับ บทวิเคราะห์นะครับของบูสกอร์ก็ยังคงให้ลิเวอร์พูลนะครับชนะ3-1นะครับ ตอนนี้ราคาไหลแล้วท่านผู้ชมไหลอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ราคาไหลลิเวอร์พูล win เนี่ยจ่ายน้อยมากนะครับ 1.42 นะครับชนะ3-1ในจ่าย 9.00 นะครับแล้วก็ชนะ2ลูกขึ้นไปเนี่ยจ่ายแค่ 1.34 นะครับ บ่งบอกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนือกว่าเยอะเลยนะครับอ่ะเรามาดูบทวิเคราะห์กันหน่อยของบูสกอร์นะครับ วูสกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลประสบความพ่ายแพ้ ครั้งที่ 5 ของฤดูกาลรวมทุกรายการไปแล้วนะครับ ฤดูกาลนี้เราแพ้ไป 5 เกมแล้วนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะล่าสุดก็แพ้นัดที่ 5 นะครับ ให้กับแมนยูตกรอบเอฟเอคัพนะครับ ก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้การแพ้แมนยูทำให้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรม ลงเล่นที่น้อยลงนะครับทำให้สภาพร่างกาย กับการลุ้นแชมป์โค้งสุดท้ายก็ถือว่า มองโลกในแง่ดีนะครับตกรอบเอฟเอคัพทำให้เรามาโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะครับจะได้มีโปรแกรมที่น้อยลงจะได้นักเตะจะได้พักนะครับ โดยหงส์แดงเองนะครับตอนนี้มาโฟกัสพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หลังจากอยู่รองจ่าฝูงนะครับ แต้มเท่ากับจ่าฝูงอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองนะครับมีโอกาส ชนะไบรตันแล้วไปกดดันคู่ของ แมนซิตี้กับอาร์เซนอลเล่นรอบดึกนะครับ ต้องมาลุ้นกันเป็นช็อตๆเลยนะครับส่วนทางด้านของไบรตันเองนะฮะ กลับมาสู่เส้นทางที่ดีอีกครั้งนะครับหลังจากที่เพิ่งเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-0 ในเกมล่าสุดนะครับในลีก นะฮะ แต่ เดอะชีกัสนะครับก็เพิ่งตกรอบยูฟ่ายูโรปาลีกมานะครับแพ้กับโรม่านะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาโฟกัสพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับ โรเบโต ดาเชบี้นะครับ ยังไม่พบกับความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลเลยในฐานะผู้จัดการทีมไบรตันหลังผ่านไป4เกมนะครับ ก็คือเขาบอกว่า4เกมเนี่ยชนะ2เสมอ2นะครับเป็นกุนซือที่สถิติเจอกับลิเวอร์พูลยังไม่แพ้นะครับ4เกมที่ผ่านมานะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็บอกว่าเจ้าบ้านฟอร์มแข็งแกร่งเหลือเกินในลีกนะครับ ฟอร์มแบบนี้น่าจะต่อยอดด้วยการชนะอีกครั้งนะครับ บูสกอร์ยังเชื่อใจลิเวอร์พูลนะครับว่าลิเวอร์พูลจะชนะได้3-1นะครับ บูสกอร์ ยังคง มองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์ของแอดมินกันหน่อยนะครับคู่นี้นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ลิเวอร์พูลของเราเนี่ย จะต้องชนะไว้ก่อนนะครับเพื่อไปกดดันฝั่งของ ซิตี้แล้วก็ปืนใหญ่นะครับ เราลุ้นเป็นช็อตๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราหลังจากตกรอบ เอฟเอคัพไปนะครับส่วนไบรตันก็เพิ่งโดนโรม่าเขี่ยวร่วงตกรอบ16ทีมยูโรปาลีกนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราเน้นสุดๆนะครับ เน้นสุดๆเลยในเกมนี้นะครับเราลุ้นเป็นช็อตๆไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เกมนี้นะครับแอดมินคาดการณ์กันนะครับว่าลูกเกม ก็น่าจะเป็นฝั่งลิเวอร์พูลแหละเปิดเกมรุกเข้าใส่ตามสไตล์นะครับ ทั่วทุกมุมของสนามนะครับ แล้วก็การครอบครองบอลหรือว่าสถิติต่างๆลิเวอร์พูลจะดีกว่านะครับแล้วพยายาม เข้าบีบสูงเพื่อหวังทำลายจังหวะการเซตเกมนะครับของ ไบรตัน ซึ่งช่วงหลังๆมาเนี้ย พลพรรคนกนางนวลนะครับ เริ่มถูกจับทางได้นะครับจนพลาดเสียบอลในแดนของตัวเองนำมาสู่การเสียประตูหลายต่อหลายครั้งนะครับ แถมตัวละอย่าง คาโอรุมิโตมะเนี่ยและชอลลี่มาร์ค ไม่มีในเกมนี้ด้วยนะครับผมมองว่าเนี่ย ประสิทธิภาพด้อยลงเลยนะครับ แล้วก็ ดาเชบี้เนี่ย จะต้องทำการบ้านในเรื่องของ การเล่น ที่จะต้องโดนลิเวอร์พูลของเราไล่ บี้ไล่บทก็คือการ pressing หนักๆนะครับว่าจะทำอย่างไรจะแก้ press ยังไงนะครับ โดยผมเชื่อว่าหงแดงถ้าหากได้ประตูเร็วนะครับ เกมอาจจะขาดได้เลยนะครับอาจจะไหล เพราะ มันจะไปบังคับให้ ไบรตันเปิดหน้าแรกเข้าอีกนะครับ พอเปิดหน้าแรกเนี่ย การขาดทั้ง มิโตมะแล้วก็ชอลลี่มาร์ทำให้แนวรุกของไบรตันไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นักนะครับ ฉะนั้นผมว่าถ้าเปิดหน้าแรกใส่ลิเวอร์พูลก็จะทำให้ แนวรุก ขออภัยแนวรับของไบรตันนั้นลอยสูงนะครับ เชื่อว่า น่าจะพลาดให้กับลิเวอร์พูลยิงประตูที่2ที่3ตามมานะครับ ถ้าหากนำเร็วนะ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลของพวกเรา น่าจะ มีดีพอที่จะ คว้า3คะแนนได้อย่างไม่ยากนะครับเกมนี้ผมคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลของพวกเราน่าจะเอาชนะไบรตันไปได้ 2-0 นะครับทีเด็ดวันนี้ให้จับตาดูโมเมซาร่าเลยนะครับหลังจากความฟิตกำลังเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะไบรตันไป 2-0 นะครับสำหรับแอดมินนะครับ แล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับขอให้ลูกแรกมาก่อนนะครับลูกแรกมาไหลแน่นอนนะครับเพราะการขาดทั้งมิโตมะแล้วก็ชอลลี่มาร์ทเนี่ยเป็นผลเสียอย่างร้ายแรงนะครับหลังจากขาดมิโตมะไปไบรตันไม่น่ากลัวเลยนะครับ ก็จะมีที่น่ากลัวก็คืออันซูฟาติเป็นนักเตะที่เร็วนะครับส่วน เนมิเบลเบกก็ น่ากลัวอยู่แต่ว่าผมคิดว่าฟันไนเอาอยู่นะแล้วก็โคโนเต้ก็น่าจะไหวนะครับนอกจากนั้นผมมองดูแล้วนะครับก็ยังเป็น ไบรตันคือ น่าจะขาดหลักๆก็คือชอลลี่มาร์ทกับมิโตมะนี่แหละที่ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะไปได้2-0นะครับแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันยังไงสำหรับคู่นี้นะฮะผมให้ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 นะครับเดี๋ยวหลังจบเกมเรามาคุยกันนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ